สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ขวัญ อุษามณี โพสต์ท่าถ่ายรูปล่าสุดแต่กลับโดนชาวเน็ตทักแรงต้องขนาดนี้เลยหรอ เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักสำหรับขวัญ อุษามณี นางเอกเจ้าของฉายานางเอกหน้าบาร์บี้ โดยต้องบอกเลยว่าสาวขวัญนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน และเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ และต้องบอกเลยว่าสาวขวัญนั้นมีผลงานมากมายในวงการบันเทิง มีคิวงานยาวเหยียดเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าทั้งหน้าและผิวของสาวขวัญนั้นยังดูไม่โทรมและสดใสตลอดเวลา ซึ่งล่าสุดทางด้านขวัญก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพนอนถ่ายรูปในชุดสีเหลือง แต่งานนี้ชาวเน็ตกลับโฟกัสไปที่ท่อนล่าง กับบิกินี่ตัวจิ๋วทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น โดยได้มีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ต้องเบอร์นั้นเลยหรอ จะเป็นยังไงลองไปชมภาพกันเลยค่ะ